ผู้บัญชาการทหารบกเปิดโครงการปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินปีที่สี่จิตวิญญาณแห่งความสามัคคี พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานเปิดโครงการปลุกจิตสำนึกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินปีที่สี่ภายใต้แนวคิดจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีเพื่อสร้างความรักความสามัคคีและรณรงค์ให้คนไทยในชาติมีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องต่อแผ่นดินเพื่อนำพาประเทศไปสู่ความสำเร็จโดยเน้นการมีส่วนร่วมในการป้องกันการล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์และตระหนักในหน้าที่ที่พึงมีต่อสถาบันหลักของชาติ สำหรับโครงการได้มีการกำหนดรูปแบบออกเป็นสองกิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมการปลุกจิตสำนึกปกป้องสถาบันและการจัดการเสริมสร้างเครือข่ายป้องกันการล่วงละเมิดสถาบัน พลเอกอุดมเดชกล่าวว่าโครงการปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินนั้นเป็นโครงการที่ต้องการให้คนไทยทั้งชาติเสียสละเพื่อประเทศและช่วยลดปัญหาความขัดแย้งสร้างความจงรักภักดีต่อสามสถาบันหลักของชาติคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์